กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mobile Legends อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผม <laughs> ผมก็เลยมาเปลี่ยนเกมใหม่อะเพราะว่าเกม อาร์ วี มันแบบว่าเล่นฮีโร่แบบว่า เล่นฮีโร่ได้ตัวทั้งหมดหมดแล้วนะ ก็เหลือแค่ฮีโร่บางตัวที่เป็นฮีโร่ฟรีฮีโร่ที่ผมจะซื้อฮีโร่ บางตัวนะครับ แต่วันนี้ผมมาเล่นเกม Mobile Legends นะครับ ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งมาลง rank อะลง rank เมื่อกี้เนี่ย คือวันนี้ผมก็ลง rank แล้วก็มาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่านาน่านะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอร้องอีกอย่างหนึ่งก็คือติดตามผมด้วยนะครับ คือผมก็จะเริ่มพอละ <laughs> ว่าไม่มีใครติดตามผมเลยอ่ะขอร้องนะครับ ว่าติดตามผมด้วย ดูผลงานผมด้วยนะครับ ถ้าผลงานไม่ดีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น เดี๋ยวดูเฮมก่อนนะ ออดาบับเด็กผมน่าจะโรมมิ่งอะ <laughs> ลองมาโรมมิ่งเลยสิ นาน่าโรมมิ่งสายเวท <laughs> โอเค ไปเล่นกันเลย เออปาให้โดนโดน skill นะครับจังหวะนี้ เออ เออ มันมากลางทั้งสามคนเลยว่ะ โอ้เข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานละต้องมาโชว์สเต็ปนาน่าแล้ว วันนี้มาเล่นไบเจน นะครับ อาวียังไม่แค้นนะครับจังหวะนี้ ไอ้นี่น่าจะเป็น aura buff หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้นะ โรมมิ่ง โอเค เดี๋ยวรอ skill ที่สองมาก่อนนะครับ โอเคมาละ วางตรงนี้ดีกว่า ดู damage ป้อมแล้วก็น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ นี่ ไม่เล่นเล่นมาตั้งนานแล้ว Mobile Legends เนี่ย <laughs> สเต็ปนี่หายไปเลยนะ กลับมาเล่น กลับมาเล่นเกม เกมในตำนานนะครับ เกมตำนานที่ผมชอบเล่นมาก ในเกมตีป้อมนะครับ โอเค เพิ่มเลือดแป๊บนึง เพิ่มมานาในการโจมตีนะครับ อือเป็น ไม่รู้จะสู้ไหวได้หรือเปล่านะ เฮ้ย เลน เลนนี่ เลนบนไม่กันน่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย พวกเฮียเนี่ย เล่นฮีโร่นาน่า ไม่รู้ว่าผมแคสหรือเปล่าว่านาน่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววางไว้นี่ดีกว่า วางตรงกลาง อืม โอเค ได้อันตีมาแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนครับ เผื่อลิงมา มานาก็เริ่มหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนนะ เพิ่มเลือดไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ คือเพิ่มเลือดแค่มานาอย่างเดียวอ่ะ มันก็มีประโยชน์แค่นิดนึงนะ โอเค วาง skill เนื่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมวับไปเพิ่มมานาแป๊บนึง เกมนี้ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะดาวขึ้นหรือเปล่า ถ้าดาวขึ้นก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ ขอร้องละ กดไลค์ให้ผมด้วย <laughs> ติดตามผลงานด้วยนะครับ โอเค ออร่าบัฟได้เรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้ ต่อไปก็น่าจะลงตีนละ เออ ตีป้อมมาตีป้อมมาจังหวะเนี้ย ไม่รู้ว่าผมเล่นนาน่าหรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรครับผมดันเลนกลางกว่า เพราะว่าเลนกลางมันดันได้ง่ายแล้วครับ ตี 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 สวย ป้อมแตกแล้ว ไปกันเลนบนหน่อย ไอ้น้อง แล้วใครไม่ไปกันเลนบนเนี่ยลงกลุ่มหน่อย เปิดตีไปเลย ไม่ได้คิวเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ผมเพิ่งมาเล่นนาน่าเนี่ย ดีนะที่ผมไม่เอาไมไมโดคอมาเล่นนะ ไม่งั้นทีมโจมตีระยะไกลน่ะ มันน่าจะไม่มีอ่ะ แต่ผมน่าจะเอาตัวฮีโร่ตัวนี้แหละดีที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่าผมเคย cast เกมนาน่าไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองไปดูคลิปก่อนนะ แต่ถ้าไม่มีคลิปนาน่าที่ผมลงคลิปเนี่ย ผมน่าจะเอาฮีโร่ตัวนี้มาเล่น แล้วก็มา cast เกมได้เลย ประมาณนั้น คิดจริงฮีโร่ตัวนี้มันตีค่อนข้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมถอยแป๊บนึงนะครับ ไปตั้งหลักแป๊บนึง เอาเข้ามาดิ เข้ามาดิ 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 เอา ท้าไหมอะท้าไหมอะสู้กับคอยอะสู้กับคอยอะฮะหายน้ำคอยเลยฮะหายน้ำคอยเหรอ คิดจะหนีเหรอครับ พี่ตามคันเล่นเดือไอ้น้อง เคียวไปอ้ายเฮียแตกเนี่ย no เกือบแตกซะแล้ว เคียวไปหนึ่งครับจังหวะนี้ เกือบแตกแล้วฮีโร่หน้าหน้า เดี๋ยวผมต้องย้อนไปดูคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนที่ผมน่าจะลงมาเล่น Mobile Legends แล้วก็มี intro season หนึ่งนะครับ ผมน่าจะจำได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเอานาน่าเคยลงหรือเปล่านะ นาน่าถ้านาน่าไม่เคยลงแล้วก็ก็ไม่ก็น่าจะลงคลิปได้อยู่นะครับ แต่ดูสภาพทีมแล้วน่าจะชนะดูนะครับ เดี๋ยวผมไปโซโล่เดี่ยวกับ ไอ อีสไนเปอร์ โอเค โดน damage แล้วค่อนข้างแรงโคตรๆเลย วางไป อือหือ อืมวางทีละ step จังหวะนี้ โอ้ยไอ้เหี้ยเจอซัน เข้ามาดิเข้ามาดิ ท้ากับข่อยไหมครับ ผมมีเพื่อนนะครับ เฮ้ยกลาง ไอ้เชี่ยกลางแตก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลนล่างเลนบนมันก็แตกแล้ว <laughs> พูดผิดพูดผิดเมื่อกี้เนี่ย เกือบพูดเลนล่างแล้ว โอเค ตีเลนบนได้เลยนะครับ สวยครับ ป้อมแตก ได้คิวจังหวะนี้ โอ้โห ดูโนก บูโน่ก็มา อารูกาดก็มาโหวิ่งหนีละเข้ามาดิ เข้ามาดีครับ เข้ามาดีครับ ดีเคอร์คอมแล้ว อะไรเนี่ย คือมันเป็น เวทอะไรกันเนี่ย ก็ไม่รู้นะ สวย น่าจะโจมตีได้อยู่นะ ตอนนี้กำลังไล่บูโน่อยู่นะครับ จังหวะนี้ ไม่ได้เล่น Mobile Legends มาก็เทพอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้เล่นก็ตามครับแต่ผมก็เทพอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้อยู่นะ เกม เกมนี้มันก็ภาพมันก็สวยกว่า แต่ แอล วี มันสวยกว่ามากที่สุดแล้วครับผมรู้นะ ไม่ได้คิวสักคิวเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาเข้ามาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ ตีป้อมนะ มาดิครับ เล่นนาน่ามันก็โหดอยู่เลยนะครับ จังหวะนี้ แต่ถ้าฮีโร่เล่นนาน่าไปแล้วก็ขออภัยเช่นด้วยนะ เดี๋ยวผมลองย้อนไปดูคลิปเก่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น ก็มาดิ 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 คิวไปสองจังหวะนี้อ้ายเหี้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 ย ไปแล้วครับเงี้ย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 กูแตกแน่เลยฮะมันเรียน sniper ผมป้องกันป้องกันไว้ก่อนเพื่อน มาแล้วครับจังหวะนี้ โอเค น่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ หน้าหน้าก็โหดอยู่นะครับ แต่มันเป็นแค่ support กราฟกับบ้านแป๊บ ภาพมันก็ใช้ได้นะ เมื่อก่อนผม cast เกมอ่ะ เล่นอะใครเล่นคินนะ โอ้โห ภาพแม่งเหมือนจะเป็นการ์ตูนแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนั้น แต่นี่ภาพ เอช ดี อ่ะ มันก็สวยงามอยู่นะครับ เปลี่ยนโมเดลใหม่ก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้โห นี่หรือหลอด นี่หรือหลอด หลอดมาขี่ มันเปลี่ยนแปลงใหม่ เอ้ยมันวาง skill ที่สองเพื่ออะไรวะ โอเค ไล่หลอดเรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้ หลอดตัวใหม่ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ได้เวลาปล่อยหลอดแล้วครับ จังหวะนี้ น่าจะดันป้อมได้สวยงามแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ เข้ามาดิ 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 สวย โอเค จบป้อมได้เลย ผมจะได้ไปดูคลิปก่อนละ แช่แข็ง แช่แข็ง คิวไปสาม จังหวะนี้ จังหวะนี้ตีป้อมดิ ไอ้หลอด มึงไปตีคลิปของพ่อมึงดิ เหี้ย เออแล้วแหละ ตี ตีแล้วครับ จังหวะนี้ป้อมแตกไปที่เรียบร้อย เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นชนะ เพิ่งเล่นแล้วครับ ชนะตั้งหลายเทื่อแล้วเฮียแต่ไม่เป็นไร มาดูว่าใคร เอ็ม พี นะครับ น่าจะเป็นคนอื่นนะมั้ง โอเค ดาวเพิ่ม ดาวผมเพิ่มแล้วครับ ไปกันต่อเลยนะครับ โอเค ไปต่อ ก็เสียดายนะ ไม่ได้ เอ็ม พี ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็เป็นไงกันบ้าง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ